สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอเรื่องบริษัทจำกัดนะคะ บริษัทจำกัดก็คือองค์กรที่มีผู้ลงทุนตั้งแต่ สาม คนขึ้นไปตกลงทำการค้าร่วมกันเพื่อแสวงหาผลกำไร โดยมีความรับผิดจำกัดเท่าที่ตกลงหุ้นในบริษัทค่ะ ลักษณะของบริษัทจำกัดนะคะ คือมีผู้ร่วมทุนอย่างน้อย สาม คน ทุนจะแบ่งออกเป็นมูลค่าที่เรียกว่าหุ้น โดยมูลค่าหุ้นต้องไม่ต่ำกว่า ห้า บาทค่ะ ความรับผิดชอบของผู้ถือหุ้นจำกัดจะเท่ากับจำนวนหุ้นที่ถือ แล้วต้องจดทะเบียนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่ะ
การจัดตั้งนะคะ ต้องจดทะเบียนที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ทำได้โดยขอตรวจและจองชื่อบริษัท จากนั้นจดทะเบียนหนังสือบริคณห์สนธิ หนังสือบริคณห์สนธิหมายถึงเป็นเอกสารที่สำคัญเพื่อการจัดตั้งบริษัท มีรายละเอียดชื่อที่อยู่วัตถุประสงค์ของบริษัท ชื่อผู้ริเริ่มต้องมีจำนวนสามคนขึ้นไป ต่อมาต้องมีการเอาหุ้นออกจำหน่ายค่ะ จากนั้นประชุมผู้ถือหุ้น ตั้งบริษัทและจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทค่ะ ในส่วนของการดำเนินงานนะคะ ส่วนของคณะกรรมการต้องเข้าประชุมด้วยตนเองทุกครั้ง ดำเนินงานตามกรอบของวัตถุประสงค์ของบริษัท มีความเป็นมืออาชีพและเห็นประโยชน์ของบริษัทก่อนเพื่อประโยชน์สูงสุดค่ะ ที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะคะ ควบคุมดูแลโดยมีสิทธิ์ออกเสียงในที่ประชุมผู้ถือหุ้น การประชุมผู้ถือหุ้นนะคะ จะมีสามรูปแบบ แบบแรกจะเป็นการประชุมสามัญครั้งแรก เมื่อจัดตั้งบริษัทได้ภายใน หก เดือน ต้องมีการประชุมผู้ถือหุ้นครั้งแรก เพื่อให้ทราบความเป็นไปและความและการดำเนินงานค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นค่ะ ต้องมีการจัดประชุมผู้ถือหุ้นอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง และสุดท้ายจะเป็นการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้น เป็นการประชุมเรื่องสำคัญเร่งด่วน ในกรณีที่บริษัทขาดทุนเกินกว่าครึ่ง กฎหมายกำหนดให้กรรมการต้องเรียกประชุมผู้ถือหุ้นทันทีค่ะ
ข้อสังเกตบริษัทจำกัดนะครับ ต้องชำระราคาหุ้นครั้งแรกไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาหุ้นที่ตั้งไว้ครับ ทุนที่ใช้ลงหุ้นได้แก่เงิน ทรัพย์สิน และแรงงานครับ หากบริษัทมีกำไรมาก ผู้ถือหุ้นจะได้รับเงินปันผลครับ ข้อดีนะครับ มีสภาพเป็นนิติบุคคล มีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน บริษัทสามารถหาทุนเพิ่มในการขายหุ้นได้ ผู้ถือหุ้นมีความรับผิดชอบเพียงมูลค่าที่ตนเองค้างชำระ มีความน่าเชื่อถือมากกว่าห้างหุ้นส่วนครับ ส่วนข้อเสียนะครับ มีขั้นตอนในการจัดการที่ยุ่งยาก หน่วยงานรัฐบาลดูแลเข้มงวด ค่าใช้จ่ายในการบริหารสูง และความลับเปิดเผยได้ง่ายครับ
ต่อมานะครับจะเป็นการเปรียบเทียบข้อแตกต่างระหว่างบริษัทจำกัด และบริษัทมหาชนจำกัดนะครับ ที่เห็นชัดเจนเลยนะครับก็คือการขายหุ้นครับ บริษัทจำกัดนั้นไม่สามารถลงหนังสือชี้แจงเสนอขายหุ้นแก่ประชาชนได้ครับ ดังนั้นนะครับ ผู้ถือหุ้นในบริษัทส่วนใหญ่จึงเป็นญาติพี่น้องหรือเป็นเพื่อนๆกันเองครับ ต่อมานะครับ บริษัทมหาชนจำกัดนะครับ สามารถลงชี้แจงเสนอขายหุ้นแก่ประชาชนได้ครับ ต่อไปนะครับที่เห็นชัดเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือผู้ก่อตั้งครับจำนวนผู้ก่อตั้งบริษัทจำกัดนะครับ ต้องมีอย่างน้อย สาม คน แต่บริษัทมหาชนจำกัดนะครับ ต้องมีอย่างน้อย สิบห้า คนขึ้นไปครับ ต่อไปนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งนะครับ บริษัทจำกัดนะครับ เพื่อหวังกำไรแบ่งทุนเป็นหุ้นมูลค่าเท่าๆกันครับ และในบริษัทมหาชนจำกัดนะครับ เพื่อที่จะขายหุ้นให้แก่บุคคลธรรมดาหรือประชาชนคนอื่นครับ ต่อมานะครับเป็นส่วนของการเลิกบริษัทครับ การเลิกบริษัทนะครับ หนึ่ง ตามตกลงกันครับ ตัวอย่างของการตกลงกันนะครับ เช่น ก่อนที่จะจัดตั้งบริษัทครับ ได้ตกลงกันว่าจะจัดตั้งขึ้นเพื่อดำเนินกิจการอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นครับ พอกิจการนั้นจบลงนะครับ บริษัทก็จะเลิกทันทีครับ ต่อมานะครับ สอง บริษัทล้มละลายครับ ถ้าบริษัทล้มละลายนะครับ กฎหมายเป็นคนกำหนดครับว่าให้เลิกบริษัททันทีครับ ต่อมานะครับ ส่วนที่สามก็คือ ร้องขอให้ศาลสั่งเลิกบริษัทครับ ในกรณีนี้นะครับ ผู้ถือหุ้นคนใดคนหนึ่งนะครับ เป็นคนไปร้องขอต่อศาลครับ จะร้องขอได้ก็ต่อเมื่อ หนึ่ง จำนวนผู้ถือหุ้นน้อยลงจนไม่เหลือถึง สาม คนครับ สอง บริษัทหยุดทำการ หนึ่ง ปีเต็มครับ สาม การดำเนินงานมีแต่ขาดทุนครับ ฟื้นตัวได้ยากครับ สี่ ทำผิดในการประชุมจัดตั้งบริษัท ต่อมานะครับ เป็นตัวอย่างของบริษัทจำกัดครับ และบริษัทที่พวกเราได้ยกมานะครับ ก็คือบริษัท ซี พี Meiji จำกัดครับ บริษัท ซี พี Meiji จำกัดนะครับ เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมพาสเจอไรส์อันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับ ถือกำเนิดจากการลงทุนร่วมระหว่างบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด และบริษัทเมจิจำกัดครับ ผู้นำตลาดผลิตภัณฑ์นมพาสเจอไรส์ของประเทศญี่ปุ่นครับ และเป็นเจ้าของเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยได้มาตรฐานระดับโลกเลยนะครับ บริษัท ซี พี Meiji จำกัดนะครับ จดทะเบียนก่อตั้งเป็นบริษัทจำกัดเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับ